คุณยายบุญมาสายแก้วนะคะ จากอุบลราชธานีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีจ้าคุณถนอมน้องเอจ้า
จ้า ค่ะคุณยายเป็นหนี้ธ.ก.ส.อยากจะขายที่นามาใช้หนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จ้าเป็นหนี้ธ.ก.ส.เพราะว่ากู้มาเติมเงินซื้อที่นา420,000
ครับ
กว่าจ้ะ
ชื่อกี่ไร่อ่ะ
เงินไม่พอก็เลยยืมธ.ก.ส. 270,000
อืม
ทีนี้มันเหมือนคนชิ้นไรไม่ตอกแล้วเพราะว่ามันเดินไม่ได้ อายุก็ 68
อืม
อืม
สามีก็70
อืมลูกอ่ะ
ก็เลยอยากจะขายที่นา
ลูกมีไหม
ลูกก็ทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้าง
คุณยายมีลูกไหม อืม
ไม่มีเงิน
อืม
ใช้ดอก
ค่ะ
ที่ดินกี่ไร่เนี่ย
ฉันซื้อที่ดิน12 ไร่จ้ะ
อยู่อำเภออะไรครับคุณยาย
อยู่อำเภอสำโรงจ้ะ
หมู่ที่เท่าไหร่บ้านอะไรตรงนั้นเขาเรียกบ้านอะไร
หมู่ 5ตำบลขามป้อม
ตำบลขามป้อม
อำเภอสำโรงนั่นแหละ
อำเภอสำโรงแล้วบ้านอยู่เขาเรียกบ้านอะไรครับ
บ้านนางงามจ้ะ
บ้านนางงามโอ้ชื่อดีด้วยนะบ้านนางงามหมู่ที่5
อือหือบ้านนางงามแต่คุณยายจะสวย อืม
ที่12ไร่จะขายเท่าไหร่ครับ
12 ไร่นั่นแหละฉันจะขายไร่ละ ตอนนี้แถวสำโรงนี่เขาละขายไร่ละ200,000แต่ฉันจะขายไร่ละ 150,000ได้ไหมจ๊ะ
ก็นั่นนี่แล้วแต่ยายนะแล้วแต่ยายตามความพึงพอใจของยาย12ไร่ก็ 2.4 ล้านใช่ไหม
จ้ะ
ไร่ละ 200,000ทีนี้เหลือสัก2
จ้า
ล้านกันแล้วแต่เนาะเอาแล้วแต่
ไม่ใช่ 200,000ไร่ละ140,000 ไร่
150,000
เข้าใจ
หนึ่ง 150,000จ้ะ
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจแล้วครับยายเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วที่ยายพูดน่ะแต่ผมบอกว่าที่ยายบอกเขาก็ขายกัน200,000 12ไร่ก็ต้อง2.4
อืม
ล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ลดอีก
2.4 ล้านทีนี้ยายขายไม่ถึงโอเคก็ตกลงกัน ทีนี้ยายไม่เอาแล้วใช่ไหมที่ไม่เอาลูกไม่เอาเหรอ
ฉันกลัวฉันจะเป็นอะไรไปเป็นหนี้เยอะกลัวตกนรกนะอยากใช้หนี้ให้หมดนะ
โอ้
อ๋อมีหนี้ก็อยากใช้หนี้ด้วย
กลัวยมบาลถามว่าชำระหนี้เขาแล้วหรือยังเหรอ
จ้า อยากใช้หนี้ให้หมดนะ
ยายบุญมา
จ้า
ยมบาลยืนอยู่ที่หน้าประตู ได้ข่าวว่าเป็นหนี้เขาเลยยังไม่ได้ชำระหนี้เลย ถ้ายังไม่ชำระหนี้เนี่ยไปซ้ายลงข้างล่างนะถ้าชำระหนี้ขึ้นข้างบน
อันนี้จำลองก่อนนะคุณยาย <laughs> จำลองสถานการณ์
ยายบอกไม่ชำระหนี้เดี๋ยวตกนรกโอ้น่ารักจริงๆคุณยายเนี่ยนะ
เหตุการณ์สมมุติ ใช่ใครอยากที่จะช่วยคุณยายซื้อที่ดินใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมถามก่อนนะยายมีหนี้
200,000 กว่าบาท
ธ.ก.ส. 270,000อย่างเดียวมีหนี้คนอื่นอีกไหม
แต่ธกสนะทั้งดอกทั้งต้นตอนนี้นะ
ครับ
360,000 กว่าแล้วนะจ๊ะ
อืม ก็เกือบ
นี่นอกระบบก็
360,000
400,000
100,000เต็มๆเลยจ้ะ
อ๋อนอกระบบอีกก็เลยต้องขายที่
อิน เออมาช่วย
จริงๆอยากจะบอกคุณยายว่าตอนนี้ธกสก็มีโครงการชำระดีมีคืนนะครับหรือว่า
<coughs>
โครงการนาทีทองใครเป็นหนี้ธกสติดต่อธกสนะครับท่านเป็นหนี้เสียอันนี้เขาเรียกเป็นหนี้เสียแล้วนะครับค้างดอกเบี้ย
อืม
ถ้าค้างดอกเบี้ยนี่เขาลดดอกเบี้ยให้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ลดได้เยอะนะธกสช่วยเยอะและเป็นเงินธกสเองด้วยนะเขาเตรียมเงินไว้ตรงนี้แล้วเธอครับแต่เราก็ต้องตอบสนองความต้องการของคุณยายนะคุณยายมีที่อยู่12ไร่อยู่ที่บ้านนางงามหมู่ที่5ตำบลขามป้อมอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะป้านะ
จ้า
เป็นที่โฉนดใช่ไหม
จ้า
เบอร์โทรศัพท์คุณยายเบอร์ ครับ
064-564-2595จ้า
2595คุณยายครับ
จ้า
ยายไปพบธกสหน่อยนะยายนะ
ยายไปไม่ได้พ่อเขาไปแล้วธกสบอกว่า
สาขาสำโรง
มี500ก็ใช้500มี1,000ก็ใช้1,100แต่ว่าเงินเบี้ยยังชีพมันก็ใช้งวดรถมอเตอร์ไซค์วิ่งนั่นแหละ
อืม
หมดเลยเดือนละ
อ้าวเดี๋ยวเอางี้ครับน้อง
1,600 มันไม่มีใช้
ทีมงานช่วยบันทึกเรื่องของคุณยายบุญมานะเดี๋ยวส่งให้ท่านสมเกียรติด้วยบอกคุณกสินส่งให้ท่านสมเกียรติด้วยบอกให้ธกสไปคุยกับคุณยายที่บ้านหน่อย
พี่เข็ม
นะครับก็ การคุยเนี่ยมี2กรณีหนึ่ง ให้ธกสเนี่ยปิดประกาศขายที่ให้คุณยายที่สำนักงานธกส
ค่ะ
นี่หนึ่งนะครับเป็นการช่วยได้อีกทางหนึ่งบางคนอื่นก็ต้องการที่ทำมาหากินใช่ไหมโอเคต้องการที่ต้องคุณเนี้ยคุณยายก็ขายที่นะกับสองก็คือว่าไปคุยเรื่องปรับโครงสร้างนี้ให้กับยาย
อืม ค่ะ
ลดอะไรให้กับยายเพราะยายก็อายุมากแล้วนะตาก็มากอายุก็มากเนี่ยนะครับอันนี้มันจะได้ส่วนลดนะครับโดยเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยมันลดได้อยู่
อืม
จ้า
แล้วนะครับยายนะเดี๋ยวจะประสานให้ธกสลงไปคุยกับยายนะเพราะสภาพก็ไม่ไหว
จ้ายา ยาอยากถามคุณถนอมหนึ่งนะ
ครับ
เรื่องบ่อบาดาลยาอยากได้ไว้ที่นา
เอาเรื่องนี้ก่อนเถอะยาย
ไม่มีน้ำใช้
เอาเรื่องนี้ก่อนเถอะเรื่องเนี้ยแล้วจะเอาบ่อบาดาลยายก็ต้องจ้างเขาขุดเด้ มีเงินจ้างไหมอ่ะ
ฉันกลัวไม่มีตังค์จ้างเขานะสิ
นี่ไงอย่าเพิ่งคุยเลยบ่อบาดาลเนี่ยแล้วต้องขออนุญาตนะต้องขออนุญาตขุดเจาะนะไม่จะขุดได้เลยนะ
จ้าขออนุญาตนั่นแหละแต่
บ่อหนึ่งก็
ต้องไปรวมคน
ฉัน
หลายหมื่นเหมือนกันนะหลายหมื่นถึงแสนนะแล้วแต่ลึกแล้วแต่ตื้น
ไหมคะ
ไม่
นะ
ต้องรวมกลุ่มคนด้วยไหมคะพี่ถนอม
โอ้โหไม่เอาปานนั้นนะเอาแค่60,000ก็พอ 4-5 คนใช้อยู่ที่บ้านที่นาน่ะ
อืม
นี่เขาใช้ส่วนตัวเจาะ
4-5 คน
อ๋อ
ส่วนตัวจ้างเอง
เพราะว่า ครอบครัวเขาก็ไม่มีน้ำเหมือนกันน่ะใช้ลูกด้วยกันน่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าคุณยายจะตกลงกันได้3-4ครอบครัวตกลงกันได้มีเงินสักก้อนหนึ่งก็ไปจ้างเขามาขุดเจาะแต่ต้องขออนุญาตกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อนก็ไปที่จังหวัดนะครับทรัพยากรน้ำบาดาลที่จังหวัดเขาจะต้องขออนุญาตก่อนครับคุณยายไม่งั้นขุดเจาะทันทีเองไม่ได้ก็ถามคนเจาะครับคนเจาะเขาจะรู้อยู่แล้วครับว่าต้องทำยังไงก่อน
จ้า จ้า
โอเคนะคุณยายนะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ